ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันสาธุ ไม่ใช่ฉัน
เฮ้ยพี่มด พี่จะรีบหมุนทำไมเนี่ยนางเอิงเอยน้องคนสุดท้องเรามันยังไม่มาเลย
ฉันไม่รอแล้วเว้ยเสียเวลา เวลาฉันน่ะมันเป็นเงินเป็นทอง
อ้าวพี่แล้วถ้าเกิดไอ้วงล้อเนี่ยมันหยุดที่นางเอิงเอยเนี่ยพี่จะทำยังไงกับแม่
แม่ ก็ ก็ปล่อยไว้นี่แหละ ให้นางเอ๋ยไปรับไปแล้วกัน ฉันไม่รอแล้ว ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน ไม่ใช่ฉัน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 อย่าเป็นฉันเลยสาธุ
ขออย่าให้เป็นฉันเหมือนกันนะขอละขอละ
นางเอิงเอ๋ยขอให้เป็นนางเอิงเอ๋ยนางเอิงเอ๋ย
ไม่นะไม่นะขอละ
ไปอีกไปอีก
ขอละ
ไปอีกไปอีก เฮ้ย โอ้ย
<laughs> คนแรกที่ต้องเอาแม่ไปอยู่ด้วยก็คือพี่พี่มด <laughs>
เฮ้ยบิวนี่แกหัวเราะบ้าบอหรอแกวะเนี่ย แกหัวเราะเยาะฉันงี้นะ ฉันขอให้แกเป็นรายต่อไปที่พาแม่ไปดูแล
เอ้า
บิว บิว ไอ้บิวไอ้บิว
ไงเป็นเงี้ย ทำไมฉันจะต้องมาเป็นคนที่สองที่ต้องดูแลแม่ต่อจากพี่ด้วยเนี่ยทำไมไม่เป็นนางเอิงเอยวะ
โอ้ย แกจะบ่นอะไรนักหนาวะวิว คนที่ต้องบ่นน่ะฉันนี่ฉันนี่ อีกตั้งหนึ่งเดือนน่ะกว่าจะถึงคิวการเปลี่ยนการดูแลแม่เนี่ย เฮ้ย งั้น เดี๋ยวโทรบอกนางเอ๋ยเลยแล้วกันไม่ต้องมาละ เราเป็นคนสุดท้ายที่ต้องดูแลแม่ได้เลย โอ้ยทำไมจะซวยขนาดนี้วะเนี่ย เร็วๆสิแม่ นี่มันครบกำหนดหนึ่งเดือนของคิวฉันแล้วนะแม่
เบาๆหน่อยสิมด แม่เจ็บนะ
ก็แม่ช้าไงแม่แก่แล้วก็ช้าอย่างเงี้ย นี่บิวยังไม่มาอีกไปไหนวะเนี่ย
ฉันมาแล้วไม่ต้องโทร
นี่นางบิว ถึงคิวแกต้องพาแม่ไปดูแลแล้วนะเว้ยมาให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม บ้านก็อยู่ห่างกันไม่กี่ซอยเนี่ย ฉันไม่อยากให้แม่ต้องอยู่กับฉันเกินระยะเวลาที่เราตกลงกันไว้นะ
ก็ฉันติดธุระฉันก็เลยมาช้ามันจะอะไรกันนะ แม่จะอยู่บ้านพี่อีกสักสองสามวันเนี่ย แผ่นดินบ้านพี่มันจะทรุดลงดินหรือไง
พอเลยพอเลยหยุดเลยไม่ต้องพูดเลยถึงเวลาละที่แกต้องเอาแม่ดูแลไปแม่ไปไปได้แล้วไป ไป
ไปแม่
ขอบใจมากนะบิวที่ไปรับแม่มา
ไม่เป็นไรอะแม่เออแต่ฉันจะบอกแม่ไว้อย่างหนึ่งนะคือแฟนฉันอะมันไม่ชอบกลิ่นคนแก่แม่ฉันก็เลยจะให้แม่ไปนอนที่ห้องเก็บของหลังบ้านอะแต่ว่าฉันเตรียมที่หลับที่นอนไว้ให้แม่เรียบร้อยแล้วนะ
อะไรนะ ห้องเก็บของ นี่ลูกจะให้แม่ไปนอนห้องเก็บของเหรอ
ใช่แม่แต่แม่ไม่ต้องห่วงนะฉันเตรียมข้าวของเครื่องใช้ไว้ให้หมดแล้วขออย่างเดียวอะแม่อย่าเข้ามาในบ้านหลังนี้เด็ดขาด
ทำไมล่ะ
ทำไมอะเหรอแม่ก็ดูสภาพแม่ดิถ้าแฟนฉันไม่เห็นอะมันต้องไม่พอใจแน่ๆฉันไม่อยากมีปัญหากับแฟนอะแม่แม่เข้าใจฉันปะ ฉันถามว่าเข้าใจไหม
เข้าเข้าใจลูก
เข้าใจก็ดีแหละงั้นแม่ไปพักผ่อนเถอะ
บิวช่วยเดิน
โอ้ยแม่ห้องก็อยู่แค่นี้เองเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วว่ะแม่เดินไปเถอะฉันร้อนฉันจะนั่งพักตรงนี้แหละ
นี่เราเป็นภาระ เป็นตัวที่น่ารังเกียจของลูกขนาดนี้เลยเหรอ ว่าไงลูก
เป็นไงบ้างคะแม่ สบายดีไหมคะ
สสบายดีจ้า
หนูอยากเป็นคนแรกๆที่ได้ดูแลแม่จังเลยค่ะ
แต่หนูอยู่ถึงเชียงใหม่ แม่ว่ามันลำบากในการเดินทางไปไปกลับกลับนะลูก หนูได้คิวสุดท้ายก็ดีแล้ว หนูจะได้มีเวลาเตรียมตัวไง
ค่ะแม่ งั้นเดี๋ยวอีกหนึ่งเดือนเราเจอกันนะคะ
จ้าองเอ๋ย
รักแม่นะคะ
แม่ก็รักลูกนะ เอิงเอ๋ย
แม่คะ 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 หนูมารับแม่แล้วค่ะ
เอิงเอย นี่มันยังไม่ถึงคิวเธอไม่ใช่เหรออีกตั้งสองวัน
เอ่อ พอดีหนูคิดถึงแม่นะคะ ก็เลยมารับแม่ก่อน แล้วนี่แม่อยู่ไหนอะคะ
เอ่อ อ๋อ แม่นอนเล่นอยู่บนห้องอะเห็นแกบอกว่าเพลียๆเดี๋ยวพี่ไปตามให้นะ
แม่คะ
เป็นไงลูกเดินทางเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยค่ะแม่ ไปเถอะค่ะ หนูเตรียมแผนการก่อนกลับเชียงใหม่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอาหารดีๆ อร่อยๆกินกัน เสร็จแล้วหนูจะพาแม่ไปช้อปปิ้งชุดสวยๆ ไว้ใส่ไปอยู่เหนือกับหนูนะคะ
ทำไมนางเอยมันทำดีกับแม่แปลกๆวะ
ไปค่ะแม่
โอ้ย อืมเดี๋ยวก่อนสิจ้าน้องเอิงเอยเดินทางมาเหนื่อยๆอ่ะเดี๋ยวพี่บิวอ่ะไปเอาน้ำมาให้กินนะจ๊ะ
เออ
อ่ะไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่น้องเดินทางมาไกลอ่ะเดี๋ยวหนูไปเอาน้ำมาให้
แล้วแฟน
ช่างเขาเถอะค่ะแม่เอิงเอยรอพี่แป๊บหนึ่งนะรออยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนนะเดี๋ยวพี่เอาน้ำเย็นๆมาให้กิน ฮัลโหลพี่ นางเอิงเอยมันมารับแม่ไปแล้วนะ
เอ้า ทำไมมันรับไวจังอะ เหลือเวลาอีกตั้งสองสามวันไม่ใช่เหรอกว่าจะครบเดือน
นั่นน่ะดิพี่มันเลยทำให้ฉันสงสัยว่าทำไมเอิงเอยมันทำดีกับแม่แปลกๆกับพี่ เฮ้ย หรือว่า แม่จะแอบยกที่ดินสิบไร่ให้มันอะที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายอะพี่
ฮะ ว่าไงนะ จริงเหรอวะ อ่า เอางี้ นางบิว แกถ่วงเวลานางเอิงเอยกับแม่ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่รีบไป
เออเออเออโอเคพี่รีบมานะ นั่นไง
พี่บิว
ฉันนึกแล้วเชียว เป็นอย่างที่ฉันคิดจริงๆด้วย
นางเอิงเอย
พี่มด
ไหนๆวันนี้เราก็อยู่กันครบสามคนพี่น้องแล้วอะเรามาคุยกันแบบเปิดอกเลยแล้วกันจะได้รู้เรื่อง
เรื่องอะไรเหรอคะ พี่บิว พี่มด
ก็เรื่องที่ดินสิบไร่ สมบัติที่สุดท้ายของแม่ไงล่ะ
อะไรนะ
โอ๊ยอย่ามาแกล้งโง่หน่อยเลยได้ปะถ้าแม่ไม่ยกที่ดินให้เธอเธอจะรักแล้วก็ดูแลแม่ดีขนาดนี้ปะ
ใช่ ฉันไม่ยอมแน่ ที่จะยกที่ดินสิบไร่ให้แกคนเดียวอ่ะ
จริง ฉันก็ไม่ยอมที่ดินอ่ะเราต้องแบ่งกันสามคนและเรื่องก็ต้องจบวันนี้ด้วย
ได้ถ้าพวกพี่ต้องการให้มันจบวันนี้ฉันก็จะจบให้วันนี้ ความจริงแม่ไม่ได้ยกที่ดินหรือสมบัติอะไรให้ฉันทั้งนั้นแหละ แต่ไอ้ซองน้ำตาลที่พวกพี่เห็นเนี่ยมันคือผลตรวจที่บอกว่าแม่เป็นมะเร็ง
ว่าไงนะ
มะเร็ง ใช่ แม่เป็นมะเร็งแล้วเหตุผลที่แม่เขาอยากอยู่กับลูกๆเพราะว่าเขาอยากใช้เวลาที่เหลืออยู่กับลูกๆก่อนที่แม่จะไม่มีเวลาอยู่ แต่พวกพี่ทั้งสองคนก็ผลักไสไล่ส่งแม่เห็นแม่เป็นภาระเป็นตัวน่ารังเกียจ
นี่ นี่แกรู้เหรอ
ใช่ฉันรู้แม่เล่าให้ฉันฟังหมดทุกอย่างแล้ว พี่ๆฉันถามหน่อยเถอะ ตอนที่เราโตมาใครเป็นคนเลี้ยงเรามาเหรอ ไม่ใช่แม่เหรอ แม่คนเดียวใช่ไหม นี่แสดงว่าพี่ลืมไปหมดแล้วเหรอ ว่าแม่ของพวกเราต้องลำบากแค่ไหน ที่เลี้ยงเรามา แล้วทำไมอ่ะพี่แค่แม่คนเดียวอ่ะทำไมเราถึงดูแลไม่ได้ แล้วแบบนี้พี่จะเรียกตัวเองว่าลูกได้ยังไง ตอนนี้เราก็ประสบความสำเร็จกันทุกคนแล้ว ฉันผิดหวังในตัวพวกพี่จริงๆแต่ไม่เป็นไรนะ ถ้าพวกพี่เห็นแม่เป็นภาระ เป็นตัวน่ารังเกียจ ต่อไปนี้ ฉันจะดูแลแม่เอง พวกพี่ไม่ต้องมายุ่ง อ๋อ แล้วพี่สองคนก็วางใจได้เลยนะ ว่าที่ฉันดูแลแม่มันไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน กตัญญูอ่ะพี่ มันไม่ต้องรอเวลาหรอกนะ เพราะแม่ไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดชีวิต หวังว่าพี่สองคนคงจะเข้าใจนะคะ แม่คะ เราไปกันเถอะค่ะ
นี่เราทำอะไรลงไปเนี่ย
นั่นสิพี่